นี่ ได้มาแค่2ลังนะคะ กับรอก PENN Warfare 20 มาทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวา แต่บอกเลยหมุนขวาเนี่ยเขารอกันตั้งแต่เดือน2หมดยาวมากนะคะ แกะก่อนเลยแล้วกัน จริงๆอันนี้จะจัดลูกค้าให้จัดชุดหนูก็เลย เปิดเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มาพอดี
เดี๋ยวหลายคนจะ รออยู่นะคะสำหรับรอกเบส PENN Warfare เบส HT 100ที่แบบ ที่เขาขายดีเพราะว่ามันเป็นรอกเบส เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณภาพยอดนิยมในราคา 2,690 บาทเนาะก็เป็นตัวมาตรฐานสำหรับลูกค้าที่อยากตกปลาบึกลงทะเล ในงบ ที่แบบไม่แรงจนเกินไปนะคะบางคนเขาอยากได้ชุดเบสที่ดีหน่อยแต่ไม่ใช่แบบ ไม่ดีเลยแบบว่าพวกแบบ 2,000 กว่าบาทมันอัดบึกไม่ได้นะคะก็ทางร้านเราก็บอกกันตรงๆเนาะคืออัดได้แหละแต่คุณต้องประคองคำว่าปลาบึกในที่นี้คือไซส์40 60 80เนาะ ไอ้ไซส์10กว่าเนี่ย ธรรมดาอัดได้อยู่แล้วนะคะ มาหมุนขวานี่หนูบอกเลยนะว่า ถ้าไม่ใช้เส้นเนี่ยไม่ได้ ใช้เส้นจองไว้นะคะตั้งแต่เดือนนู่นน่ะเดือน2เดือนนู่นน่ะ
โอ้โหตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะ
ทั้งหมดมัน 5 เดือนเกือบ7 เดือนได้อะค่ะคือมาล็อตนี้ไม่มาอีกแล้วหมดแล้วแน่นอนนะคะเขาตามมาให้ได้แค่นี้นะคะ กับ PENN Warfare 20ในราคาโปรเดิมนะคะ พร้อมประกันนะคะเบรก HT 100จุสาย PE ที่จริงตัวเนี่ยตัวนี้หนูแนะนำให้ลูกค้าเล่นงานปลาบึกเนี่ยเขาจะใส่สาย เอ็นมัสตาร์ดหรือเอ็นไทลิน40 ปอนด์50 ปอนด์อัดโหดๆไซส์60 80อะไรอย่างเงี้ยไปได้ครอบคลุมนะคะยังจัดโปรราคาเดิมจาก 4,900 ก็ตัวเนี้ยถ้าใครที่ถามว่ามันสู้ไอตัวสีทองได้ไหมที่มันจะมีแหวนทองอะค่ะ จริงๆอะมันไม่ได้ต่างนะแต่แค่รุ่นเนี้ยเขาลดราคา เขาจัดโปรแค่รุ่นเดียวก็ลดราคาจาก
เป็นล็อตโปรโมชั่น
4,900 เหลือ4,590 เหลือ 2,690 บาทนะคะก็ถ้าถามหนูว่าถ้าเขาไม่ลดสเปคทุกอย่างเหมือนกันแต่แค่ ครอบตรงนี้เป็นสีทองกับครอบตรงนี้เป็นสีเงิน นะคะ ก็ตัวนี้เขาจัดโปรโมชั่นก็เลยเป็นตัวที่ลดมา 2,000 เราไปทำอะไรกันดี เราก็เอาไปจัดคู่กับคันเบ็ดใหม่ๆ เนอะ เมื่อก่อนซื้อได้ราคา 4,000 ได้แค่รอกใช่ไหมตอนนี้ซื้อได้พร้อมคันเอาไปเลยดีกว่าแถมได้ของใหม่
ครบชุดครบชุด
OKUMA ANDAMAN นะคะตัวปี 2020 ล่าที่จริงมัน 21 แล้วแหละมันเป็นของปีที่ปีก่อนหน้านี้ปีต่อไปแต่ว่าเขาเอาของมาให้ล็อตหนึ่งก่อน ถามว่ามันต่างกันยังไง เนื้อแบงค์ต่างกันค่ะ แต่ทุกอย่างมันเหมือนเดิมแหละเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมานะคะ ไม่ได้มาเปลี่ยน change อะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่ขายดีอยู่แล้ว เนาะ6 ฟุต ต่อโคนพกง่าย สบายใจนะคะ ลูกค้าเข้ากรุงเทพเนี่ยจะชอบกันมากนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ท้ายรถได้ นี่ เห็นไหม ไร้รอยต่อ
ถ้าไม่บอกว่าต่อโคนเนี่ย
ไม่บอกนี่ไม่รู้ ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่ามันตกปลาทะเลได้ คือจริงๆแล้ว OKUMA ANDAMAN ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้ว OKUMA ANDAMAN ทำมาเพื่อตกปลาทะเล แต่ที่เป็นยอดนิยมเพราะคนไทยเราเข้าบึงสำราญกันเยอะกว่า มันเป็นคันตกปลาบึกได้ในราคาประหยัด เพราะฉะนั้นเรื่องไกด์เรื่องอะไรเนี่ยทนทานรองรับสายเอ็นและสาย PE ขนาดใหญ่อยู่แล้ว สบายๆนะคะ6 ฟุตต่อโคนนะคะ ผลิตแค่ weight เดียว 50-100 ถ้าเทียบกับสาย PE ถ้าเป็นสเปคทั่วไปมันก็คือ weight 48 นั่นแหละนะ ไม่ต้องตกใจกันนะคะ คันมีน้ำขนาดเพียว น้ำหนักเบานะคะ ซีรีส์ปีใหม่เนี่ย เก็บงานมาดีนะคะ ที่บอกว่าเก็บงานมาดีคือพวก ทิปขอบพวกอะไรอย่างเงี้ย วงในอย่างเงี้ย มันใหญ่ขึ้นมันไม่บางเหมือนรุ่น3 ปีที่แล้วอ่ะ อันนั้นมันบางเนาะก็ข้อแตกต่างของวงในที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ข้อดีก็คือ เวลาเกิดเราอัดปลาและสายมันพาดไปทางนั้นทางนี้อย่างเงี้ย มันก็ยังมีพื้นที่ให้รองรับสายได้ คือมันจะไม่ไปบาดกับไอ้วงแหวนตรงนี้นะคะ ไปบาดกับพวกขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่หนูว่ามันก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่เขาให้มา แต่ว่าพัฒนามาได้ดีขึ้นนะคะ ยังให้รีซีทฟูจิมาเหมือนเดิมนะคะ สวย นี่เป็นทรงใหม่นะคะ ด้ามเป็นทรง พุดเดิ้ลนะคะ ท้ายเป็นอลูมิเนียม นะ แต่ข้อดีคือเขาทำตูดแฉกมาให้แล้วติดกับอันนี้มาเลย ไม่ต้องไปหาไอ้จุก ยางเหมือนรุ่นเก่าๆ เวลาปักอัด งัดตกบึกสบายนะคะ เดี๋ยวลองประกอบให้ดู ถ้าบางคนมีรอกอยู่แล้วจะซื้อคันแยกก็ได้นะคะ ก็มีลูกค้าหลายคนที่สั่งแยกเพราะว่ามีรอกเคยซื้อไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้ายังไม่มีซื้อครบชุดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวหนูบอกราคาทุกอย่างท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ แต่อันเนี้ยขอลองประกบให้ดูว่าสวยไหม กับชุดเบสลงทะเลอัดบึกตีง่าย มือใหม่ก็ตีได้นะคะ นี่ หลายคนถามหนูว่า รอกเบสเทนเนี่ยมันแตกต่างจากเบสราคา 1,500 1,600 ยังไงนะคะ ข้อแตกต่างของเขาคือหลักๆเนี่ยเพนเขาจะอยู่ที่เรื่อง นวัตกรรม ของระบบ หน่วง นะคะ รอกเบสใหญ่มันไม่มีหน่วงแม่เหล็กเหมือนตีกับปลอมนะพี่ต้องแยกกันก่อนนะคะไม่จำเป็นต้องมีนะเพราะว่าสายที่เราใส่เนี่ยมันอยู่30 40 50อยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นแบบ ไซส์ละเอียดเหมือนพวกแบบ PE 1 PE 2อะไรอย่างเงี้ยสาย 0.8 เงี้ยไม่ใช่นะคะกระโดดขึ้นมาเพราะฉะนั้นมือใหม่ตีได้นะคะแล้วอีกจุดหนึ่งที่เพนเขาทำมาเหนือกว่า ค่ายไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเอกสิทธิ์ของเขานะคะก็คือเบรก HT 100เป็นเบรกระบบที่เยอะที่สุดจะบอกว่าเยอะไหมมันก็คือเป็นระบบที่ ดังที่สุดอะในระบบเบรกใช่ใช่
เป็นเบรกที่ดีที่สุดในตระกูลเบรกแล้วล่ะ
นะสเปคก็ตามนี้นะคะ คือถ้าถามหนูอะ เบรกรอกที่ดีอะบ้านเราอะชอบไปโมกันให้มันเบรกตึ๊บ
เบรกนิ่งเบรกหยุด
เบรกหยุดแต่เบรกหยุดอะมันไม่ดีตรงไหนรู้ไหมคะมันทำให้สายคุณขาด และอีกอย่างหนึ่งคือพอเวลาอัดปลาจริงๆอะ ระเบิดได้นอกจากสายขาด ตาเบ็ดก็อาจจะระเบิดได้ก็หักได้นะคะบางคนอัดปลาเนี่ยมันต้องมีผ่อนบ้างเล็กน้อยเวลาอัดมันจะสนุกนะคะอ่ะ คลิปนี้ งัดดีไหมเนี่ย
เอางัดซะหน่อยนะประกอบขนาดนี้แล้ว
เขาบอกเราว่าร้านเรานี่เอะอะงัดเอะอะงัดเดี๋ยวขอดูแบบ อย่าไปทำอย่างนี้ด้วยตัวเองเนาะอันนี้หนูงัดเป็นปกติอยู่แล้วปกติจริงๆอันนี้ไม่ใช่วิธี test คันเบ็ดนะคะ แต่จะลองให้ดูว่ามันประมาณนี้ก่อนนะ อ่ะ วิธี test คันเบ็ดที่ถูกต้องจริงๆมันต้องจับสองคนนะคะแล้วค่อยๆงัด แล้วเราจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าน้ำหนักที่เหมาะสมอ่ะมันประมาณไหนนะคะไม่ใช่บางคนเอาไปผูกกับ ประตู แล้วก็ชาก นะคะ มันไม่ใช่วิธี test คันเบ็ดนะหนูบอกก่อนเพราะต่อให้ test คุณก็ไม่รู้ว่ามันยังไงอะ action มันยังไงอะอีกรอบนึง นี่เวลาเราอัดปลาเราอัดอย่างนี้ถูกไหม ส่วนใหญ่หนูหมุนขวาหนูก็จะจับแบบนี้ จริงๆไม่ต้องขนาดนี้หรอกถ้าพูดกันตรงๆเนี้ยอัดหมุนอัดหมุนนะคะระดับนี้ต้องมี60
เจ็บนิ้ว เจ็บนิ้ว
80อะค่ะพี่ซึ่ง ถ้าเจอก็อัดเลย ถ้าเจอก็อัดเลย
ใช่อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวระเบิดหนูยังไม่เสียใจเลยถ้าเจอให้อัดเลยแต่ถ้าอัดถูกวิธีน้อยมากที่จะตกแล้วคันหัก ตั้งแต่ขายมาถ้าไม่เจอแบบอุบิเหตุซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเวลาปลามุดใต้แพเนี่ยแล้วพยายามจะฝืนเอาให้ได้ในจังหวะที่ปลามันปึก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 ถ้าถามหนูว่าคันเป็นหมื่นมีโอกาสหักไหมมีค่ะ มีทุกค่ายแหละ F ทรง FC ก็มี G-Max ก็แต่ G-Max ยังไม่เจอนะพวกคันรุ่นเก่าๆเนี่ยลูมิดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
จังหวะที่มันมุดใต้แพแล้วคุณไม่เปิดอะไรเลยใส่ PE 100อย่างเงี้ย3ท่อนมาแล้ว
อะไรก็ไม่เหลือ
อะไรก็ไม่เหลือคือตกปลาแบบพังพินาศนะคะอ่ะ เรามาแจ้งรายละเอียดกันก่อนนะคะ ชุดนี้นะ บวกสดเลยแล้วกัน เอางี้ หนูจัดโปรเท่าเดิมให้แล้วกันนะคะจริงๆอ่ะล็อตเนี้ยคันเบ็ดเขาขึ้นราคามาคันละ200 บาทนะคะเป็นของปี 2021 นะต้องโลโก้กระดาษนี้นะไม่ใช่ปีเก่า
ดูกระดาษก็รู้นะ
ดูกระดาษก็ได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะร้านเราก็ไม่มีของเหลือ แต่ถ้าเกิดเป็นร้านอื่นมันก็ไม่แน่นะคะก็ข้อแตกต่างอย่างที่บอกไกด์วงในใหญ่ขึ้นน้ำหนักคันเบาขึ้นเก็บงานมาละเอียดขึ้นนะคะครบชุดคู่กับรอก PENN Warfare เบอร์ 20 นะคะขนาดกำลังดี บางคนถามว่า15ได้ไหม15มันต่างกันแค่100 เดียวมันไม่ใช่ไซส์ยอดนิยมมันเหมือนหน้าแคบเกินไปพอเวลาคุณจะไปตกปลาทะเล ก็ต้องซื้อรอกใหม่
มันจุสายได้น้อยเรามาซื้อใหม่อีก
มันใส่ตัวเนี้ยได้300 เมตร ใส่หนูวันนั้นหนูกอไทลินให้ลูกค้า40 ปอนด์อะ เกือบหมดม้วนหมดหลอดเอ็นอะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็ประมาณ200 กว่า250ซึ่งก็เพียงพอมากๆแล้วกับการตกปลาไปถึงอันดามันยังได้ชุดนี้นะคะ อ่ะครบชุดพร้อมส่งนะคะอยู่ที่ ไม่ถึงหมื่นหรอกไม่ถึงหมื่นไม่ต้องตกใจกันนะคะ 4,690 บาทไปเลยแล้วกันแถม
ฮะ
สายเอ็นบิ๊กเกมไปให้ด้วยอีกม้วนหนึ่งสัก40 ปอนด์แล้วแต่คนเลือกมาอ่ะอยากได้30 40 50เลือกมาแล้วกันแต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่เลือกหนูขอ40มาตรฐานถ้าใครยังคิดไม่ออกหนูจัดให้เราจัดให้มันเป็น weight กลางๆไซส์กลางๆคุณจะไปตกปลาบึกไซส์20 30 40อัดไป อยากจะไปเจอยักษ์ยักษ์อัดไปขอเป็นสายใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ที่แนะนำอ่ะ40จะกำลังสวยสำหรับมือใหม่ที่ห่วงว่าตีง่ายไหม ถ้าถามหนูหนูว่า Penn เป็นระบบที่ปรับหน่วงมาดีแล้วอย่าเพิ่งคุณได้รอกไปขออย่างเดียวอย่าเพิ่งรีบ ไปหมุนหน่วงเล่นหน่วงอยู่นี่ค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปหมุนหน่วงเล่นก็พอบางคนได้รอกปุ๊บหมุนก่อนเลยใช่ไหมพอเราหมุนปุ๊บ มาตรฐานของโรงงานมันก็จะเปลี่ยนนะคะแต่มาตรฐานของโรงมาตรฐานอะประมาณเนี้ยอยู่แล้วถ้าเราไม่ใส่เอ็นเราจะดูไม่ออกเวลาเราตีเนี่ยค่ะ เบอร์20เนี่ยหนูขอนิดนึงคือ เขาใส่แขนแต่งมาให้แล้วนะคะก็คือ knob ตัวนี้มาเป็นแขนแต่งแขนใหญ่ไม่ใช่แขนคู่ทรงเล็กๆที่มันต้องหมุนทีๆมันเป็นแขนใหญ่ knob ก็เป็น knob ลับบี้ใหญ่จับง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีน้ำหนักของตัวขาลอกเวลาเราตีเนี่ยมันจะมีจังหวะสับ ของน้ำหนักขาลอกนะคะแนะนำว่าถ้ามือใหม่ให้ตีทอยด้านข้างก็คือท่านี้ตีทอยออกไปนะคะตีทอยออกไปอย่าเพิ่งรีบตีผ่านหัวแล้วใช้นิ้วล็อก เนาะแค่นั้นเอง easy easy นะคะเวลาตีเนี่ยระวังขาสับแค่นั้นแหละค่ะแต่ส่วนใหญ่จะแนะนำเคยบอกไปหลายคลิปแล้วเนอะว่าขาให้อยู่ด้านล่าง ขาลอกให้ชี้ลงนะคะเวลาเราตีเนี่ย โอกาสสับอย่างเงี้ยนี่จังหวะนี้เลย อย่างนี้ถูกไหมเวลาตีเนี่ยถึงบอกให้ตีถอยด้านข้างมันจะตีง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่และมือเก่าถ้าเป็นมือเก่าเวลาตีด้านเนี้ยให้พลิกขาลอกลง เนี่ย เข้าใจไหม
อ่า
จบ แค่นี้เอง ไม่มีอะไรยาก ขอแค่เราสัมผัสเขาแล้วก็ศึกษาเขานะคะอ่ะ ราคาโปรครบชุดนะคะ 4,690 แถมเอ็นบิ๊กเกมเนาะแต่ถ้าบางคนมีคันแล้ว หรือว่าอยากได้รอกอย่างเดียวอ่ะรอกก็จัดไป หนูลงคลิปยาวๆเลยแล้วกันวันนี้ พอดีของเพิ่งมาส่งเยอะเลยอ่ะ PENN WARFARE 20 นะคะ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวาพร้อมประกันนะคะ ของใหม่ทุกตัวนะ ของที่นี่นะคะ ของใหม่ยังไม่พอขายเลยไม่ต้องห่วง จัดโปรจาก 4,900 เหลือ 2,690 บาทนะคะ EMS 50 บาท คันเบ็ดด้วยเลยแล้วกันนะ
อืม
จัดก็จัดให้หมด อ้าว คันเบ็ด OKUMA ANDAMAN นะคะ 6 ฟุต ต่อโคน เก็บได้ท้ายรถได้ เก็บแล้วเนี่ย เท่าไหร่เองอะ ต่อ
ใส่ท้ายรถเก๋งได้สบายสบายครับ
สบายสบายเหลือ มีทั้งคัน bait แล้วก็คัน spin นะคะ ต่อโคนเหมือนกันนะทำผลิตแค่แบบเดียว weight เดียวนะคะ 6 ฟุตต่อโคนนะคะ น้ำหนักสายเอ็นอยู่ที่ 50 ขีด100 ปอนด์ถ้าเป็น PE ก็คือ PE 48 นะ มาตรฐานกลางๆนะคะ น้ำหนักเหยื่อ jig ที่แนะนำให้ใช้ก็คือ 90-200 กรัมนะ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไร ที่เราต้องซีเรียสอีกแล้วใช้อย่างเดียว ทุกคันไปพร้อมผ้าถุงผ้ากำมะหยี่
แถมให้นะ
แถมให้ไม่ต้องห่วงทางร้านไม่เก็บไว้ แถมให้แถมให้นะคะ เนื้อแบงค์เก่งมากนี่ เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าแบงค์ประมาณ ถ้าจะตกปลาบึกคันต้องประมาณ ใหญ่กว่านิ้วชี้
ต้องนิ้วโป้งนะเมื่อก่อน
อ้วนๆเลยอ้วนๆอย่างเงี้ย แล้วมันไม่สวยไง ใช่ไหมมันไม่สวยอย่างนี้สวยกว่านะคะ เบาๆ บางๆ แต่แกร่งนะคะ โอเคไปรถมารอแล้วนะจัดโปรกันวันนี้นะคะ รีบนะทักเข้ามาพิมพ์แจ้งมาเลยนะคะ เอาครบชุดเอารอกเอาคันอย่างเดียว เราจะได้เก็บของให้ถูกนะคะ เพราะถ้าคุณแจ้งช้าเนี่ย ของหมด ก็จบกัน เกมบายนะคะ